Cosmoprof CBE ASEAN Bangkok 2025 ยกระดับเวทีความงามภูมิภาคสู่ระดับโลก เปิดพื้นที่ 25,000 ตารางเมตร รวม 650 ผู้แสดงสินค้า รวมแบรนด์ดังจากเอเชีย ยุโรปเสริมพลัง งานแสดงสินค้าอุตสาหกรรมความงามระดับภูมิภาคที่ใหญ่ที่สุด Cosmoprof CBE ASEAN Bangkok 2025 เตรียมกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ ในระหว่างวันที่ 25-27 มิถุนายน 2568 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ตอบรับกระแสความงามทั่วโลกหลั่งไหลสู่อาเซียน ด้วยจุดแข็งด้านวัตถุดิบ และผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกคุณภาพระดับโลก งานในปีนี้รวบรวมแบรนด์ความงามกว่า 2,000 แบรนด์ จากผู้แสดงสินค้ากว่า 650 ราย พร้อมตอกย้ำบทบาทการเป็นเวทีสำคัญในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมความงามอาเซียน สู่การเติบโตอย่างยั่งยืนและแข่งขันได้ในระดับสากล
อย่าลืมนะคะวันที่ 25-27 มิถุนายนนี้เรามีนัดกันนะคะที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์งาน Cosmoprof CBE ASEAN Bangkok ครั้งนี้เป็นการจัดครั้งที่ 4 นะคะมีความสำคัญอย่างมากต่อประชาชนคนไทยนะคะแล้วก็ผู้บริโภคทั้งผู้ทำธุรกิจเกี่ยวกับความงามหรือเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมเครื่องมือแพทย์หรืออื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะเพราะฉะนั้นแทนที่เราจะต้องไปต่างประเทศงานนี้คุณเข้ามาแล้วบรรยากาศจะเหมือนคุณอยู่ต่างประเทศเลยค่ะยังไงก็ขอเชิญนะคะ ตลาดความงามของประเทศไทยเนี่ยตอนนี้เรายังเป็นผู้นำ นะคะในภูมิภาคอาเซียนเราส่งออกมากที่สุดแล้วเราก็ขายได้มากที่สุดนะคะแต่ถ้างานลักษณะนี้เนี่ย ที่เป็นงานระดับโลกอย่าง Cosmoprof อันนี้ไม่มาอยู่ในประเทศไทยนะคะทั้งภาครัฐเองก็ เชิญมาให้การสนับสนุนนะคะอันนี้ต้องบอกว่าภาคอุตสาหกรรมเนี่ย มีความจำเป็นที่จะต้องจัดงานลักษณะนี้เพื่อที่จะกระตุ้นให้โลกรู้ว่าประเทศไทยมีศักยภาพอย่างไรนะคะ ในการนี้ถ้าภาครัฐเข้ามาร่วมสนับสนุนอีกหนึ่งแรง นะคะพร้อมกับภาคเอกชน แล้วก็ผู้บริโภคที่ได้เข้ามาดูนะคะถึงเทรนด์ใหม่ๆของโลกแล้วก็สินค้าใหม่ๆที่เข้ามาเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพและความงามแล้วเนี่ยจะเป็นโอกาสที่ดีที่ไม่ควรพลาดนะคะ 25-27 มิถุนาที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เรามีนัดกันนะคะยังไงก็ตามขอเชิญค่ะขอบคุณค่ะ
ที่บอกว่าเราเป็นผู้นำความงามในตลาดอาเซียนค่ะก็คือกี่ปีแล้วคะเริ่มตั้งแต่ปีไหนแล้วก็
เรานำมาโดยตลอด นะคะ ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศเกี่ยวกับเรื่องของความงามเนี่ยเราเป็นศูนย์กลาง โดยตลอดนะคะ อย่างตัวเลขที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ประจักษ์ชัดแล้วนะคะว่า เราเองเนี่ยเป็นผู้นำแต่ เราจำเป็นที่จะกระตุ้น นะคะเพราะว่าสินค้าของไทยเนี่ยเป็นสินค้าดีมีคุณภาพ เราไม่ได้แพ้สินค้าเกาหลีนะคะ ด้วยคุณภาพของเราแล้วเนี่ย เราเชื่อมั่นว่า ผู้ใช้ผู้บริโภคเนี่ยจะได้ ตามความคาดหมายนะคะไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องของริ้วรอย หรือว่าใบหน้าที่ดูแบบว่า มีชีวิตชีวาขึ้นไม่ว่าจะชายหรือหญิงนะคะและที่สำคัญก็คือว่าสินค้าของประเทศไทยในวันนี้เนี่ยเราก็ทำเป็นยูนิเซ็กซ์อยู่แล้วก็คือใช้ได้ทั้งชายและหญิง
This year, we are expecting over 650 exhibitors and brands exhibiting in the Cosmoprof CBE ASEAN. And this year, we are even expecting more visitors, and we expect 17,000 visitors around the world, especially in ASEAN regions.
ก็บอกว่านะคะสำหรับไฮไลท์ในปีนี้ที่คาดหวังเอาไว้นะคะว่าจะมีกว่า 650 แบรนด์นะคะของผู้แสดงสินค้านะคะกว่าทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศแล้วก็จะมีผู้ที่เข้ามาร่วมชมงานนะกว่า 70,000 คนนะทั่วในภูมิภาคของอาเซียนแล้วก็มี แขกในต่างประเทศนะคะทั่วโลกด้วย
Thailand for us is the Asia destination of the Cosmoprof Network. Why? Because it's the production site of many international brands, because the high quality of the products of the Asian companies is very good at competitive price rather than our European or US brands. It's a place to source ingredients, raw material. It's a place where the beauty supplement sector is growing a lot. These are the main features the reason why we are here and we believe in this country.
ก็ถามถึงคุณฟรานเชสกานะคะว่าทำไมถึงมีความเชื่อใจในศักยภาพของตลาดในประเทศไทยนะคะที่มาจัดงานในปีนี้ก็แน่นอนว่าเรื่องของตัวคุณภาพนะคะการ
เดี๋ยวคุณระวัง สลับ
ผลิตนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งผลิตภัณฑ์เองนะคะแล้วก็รวมถึงเรื่องของศักยภาพของผู้ผลิตไทยด้วยแล้วก็ยังมีราคาที่สมเหตุสมผลนะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องของตัว raw material วัตถุดิบต่างๆนะคะในประเทศไทยเราก็มีศักยภาพอย่างดีเยี่ยมเลยก็ทำให้เชื่อในตลาดของประเทศไทยนะคะ
ถามคุณชีวนนท์หน่อยครับเรื่องของเทรนด์ตลาดความงามในปัจจุบันเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
ก็อย่างที่ผมได้นำเสนอไปนะครับว่าถ้าเรามาดูกันที่ตัวเลขของตลาดสินค้า FMCG หรือว่าสินค้าอุปโภคบริโภคในทุกวันนี้เนี่ยสอง sector หลักที่เป็นตัว drive ตลาดในประเทศไทยทุกวันนี้ก็คืออย่างแรกคือ facial beauty แล้วก็อย่างที่กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มอาหาร ซึ่งหากเรารวมกันเนี่ย contribution ในประเทศไทยเนี่ยรวมกันถึง 40%ในยอด spending FMCG ในประเทศไทยณวันนี้นะครับ ถ้าถามว่าแล้วเทรนด์ต่อไปมันจะเป็นยังไง คืออย่างแรกคือเทรนด์ในเรื่องของผู้บริโภคเริ่มมองเห็นว่า ผิวที่ดีคือ fundamental ของความงามทั้งหมด ผิวที่ดีคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง ดังนั้นการที่ผู้บริโภคจะเริ่ม spending หรือว่า willing ในการที่จะ spend สิ่งต่างๆนะครับ เขายอมที่จะจ่ายผลิต กับสินค้าสกินแคร์มากกว่าเมคอัพ เพราะว่าพวกเขามองว่า เขาจะต้องสร้างให้ผิวตัวเองสวยก่อน แล้วก็เมคอัพค่อยเป็น outer factor ครับ
ขอสัมภาษณ์คุณนาคาครับเรื่องของการสนับสนุนของภาครัฐนะในการงานนี้เป็นไงบ้าง
ครับจริงๆแล้วในงานนี้เนี่ยเป็นงานที่สมัยก่อนเนี่ยถ้าผู้ประกอบการไทยเนี่ยอยากจะไปนะฮะภาครัฐเนี่ยมีพวกจัดงบพวก proactive ต่างๆ เราไปกันอยู่ค่อนข้างบ่อยเลยนะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเรียกได้ว่างานเนี่ยมาเสิร์ฟจนถึงหน้าบ้านนะฮะภาครัฐก็จะมีการปรับเปลี่ยนงบสนับสนุนในการที่ จะเป็นงบจากอาจจะทางสสวนะครับแต่ก่อนจะเป็นกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศพอต้องบินไปเดี๋ยวนี้เป็นสสวก็ลด ค่าบูธเนี่ยนะครับได้เป็นครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะพวกเกี่ยวกับงานต่างๆ ตรงนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นภาครัฐเองเนี่ยก็สนับสนุน แต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นอะไรนะต่างประเทศเนี่ยเขาก็อยากจะเข้ามาค่อนข้างมากนะสมัยก่อนเนี่ยไทยเราต้องพยายามมากๆเลยที่ไปออกต่างประเทศก็เลยชักชวนกันว่าในปีถัดไปเนี่ยเราพยายามที่จะเพิ่ม จำนวนของผู้ประกอบการเนี่ยที่มาออกงานให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าผมมองว่าจุดนี้เนี่ยเป็นจุดสำคัญในการที่จะชี้วัดว่าเศรษฐกิจไทยโดยเฉพาะในกลุ่มของสุขภาพความงามเนี่ยยังคงเป็นหนึ่งในอาเซียนอยู่นะครับอันนี้เป็นตัวชี้วัดที่สำคัญแล้วก็เลยต้องขออนุญาตชักชวนผู้ประกอบการแล้วก็visitor ทุกๆท่านที่มาเดินงานด้วยครับ
คุณสัญชัยช่วยกล่าวสรุปของงานนี้หน่อยครับและเชิญชวน
ครับก็ Cosmoprof CBE ASEAN นะครับก็ถือว่าเป็นงาน ระดับโลกนะครับกว่าเราที่จะได้งานนี้มาเนี่ยนะครับเราใช้เวลาเนี่ย พูดคุยกับในส่วนของ partner ต่างๆ เรามาเนี่ยไม่ต่ำกว่า 3-4 ปีนะครับจนกระทั่งงานเนี่ยกลับแล้วก็ได้มาเกิดขึ้นที่ประเทศไทยนะครับเราโดยงานในปีนี้ที่จะถึงเนี่ยนะครับถือว่างานมีการเติบโตจากเดิมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 12%นะครับจากทุกๆปีจะมีการเติบโตอย่างเห็นได้ชัดนะครับซึ่งณปีนี้เนี่ยเราใช้พื้นที่เต็มฮอนะครับฮอ1-4นะครับรวมๆถ้าเป็นพื้นที่โดยรวมก็ประมาณ 25,000 square เมตรนะครับสิ่งสำคัญก็คือเรานำนะครับผลิตภัณฑ์มาจาก หลากหลายประเทศทั่วโลกนะครับซึ่งเรียกได้ว่า 60% เนี่ยนะครับมาจากต่างประเทศนะครับ 40% เนี่ยมาจากในประเทศ ข้อดีคือมันเป็นประตูที่เปิดให้ผู้ประกอบการนะครับได้มีโอกาส network กันนะครับไม่ได้เฉพาะขายกับ buyer ที่มาในงาน แต่ยังมีการได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันหาพันธมิตรร่วมกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในงานนอกจากงานแสดงสินค้าแล้วเนี่ยนะครับ product ผลิตภัณฑ์มาเนี่ยต้องเริ่มตั้งแต่ต้นน้ำ supply chain จนถึงผลิตภัณฑ์สมบูรณ์นะครับเป็น finish product นะครับเรียกว่างานใหญ่ครั้งนี้จัดขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่นะครับใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะครับเราถือว่าเป็นงานรวบรวมนะครับผลิตภัณฑ์ product ต่างๆ มาจากหลากหลายประเทศนะครับมีการให้ความรู้นะครับการให้ในส่วนของสัมมนาต่างๆ จาก ผู้เชี่ยวชาญระดับโลกนะครับมารวมกันอยู่ในงานนี้นะครับอยากจะเรียนเชิญผู้ประกอบการทุกท่านที่อยู่ในอุตสาหกรรมนะครับมาร่วมงานนี้กับเรานะครับวันที่ 25-27 นะครับเดือนนี้นะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับขอบคุณครับ